พ่อลูกปั่นโปร
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ มาปั่นโปรร้านที่ 2 ครับ ร้านเขาชื่อว่าหวานกรอบ Farm&Cafe นะครับ
ครับ
ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 ซอย 27 ครับ
ครับ
โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการครับ ไปถึงบอกว่ามาจากรายการเรา เขามอบส่วนลดทันที 10% สำหรับค่าอาหารเท่านั้นนะครับนิกตั้งแต่วันนี้ถึง
ครับ
28 กุมภาพันธ์ 2566 ครับผม
และโปรโมชั่นหลักของทางร้านนะครับเซ็ตสุดคุ้มครับในเซ็ตเนี่ยประกอบไปด้วยสลัดแซลมอนจี๊ดจ๊าดครับไส้กรอกญี่ปุ่นครับชาเขียวใบเตยครับจากราคาปกติเนี่ย559 บาทนะฮะลดเหลือเพียงแค่499 บาทเท่านั้นเองครับเป็นคาเฟ่สำหรับสายสุขภาพตัวจริงใช้ผักสดๆปลูกเองกับมือเลยนะครับปลอดยาฆ่าแมลงแบบ 100% มีกิจกรรมให้ลูกๆหลานๆของท่านเนี่ยได้เดินเพลิดเพลินอีกมากมายทั้ง outdoor และ indoor นะครับมาเริ่มต้นความหวานกรอบกันที่สลัดแซลมอนจี๊ดจ๊าดครับเป็นแซลมอนเกรดนำเข้าชิ้นโตๆทานคู่กับผักสลัดปลอดสารพิษและน้ำสลัดโฮมเมดสูตรของทางร้านครับเมนูเมี่ยงปลาทูครับเนื้อปลาทูสดๆส่งตรงจากนครตัวใหญ่เนื้อแน่นทานคู่กับผักสลัดปลอดสารพิษราดด้วยน้ำจิ้มสูตรเด็ดของทางร้านและก็ยังเพิ่มเส้นหมี่ข้าวกล้องอีกหน่อยนะครับบอกเลยว่าฟินแบบหยุดกินไม่ได้ไปเลยฮะไส้กรอกญี่ปุ่นครับกัดเข้าไปเนี่ยรู้สึกว่ากรอบนอกนุ่มในสุดๆเลยล่ะฮะมันม่วงไฟครับสูตรพิเศษของทางร้านนะฮะที่เริ่มทานแล้วหยุดไม่ได้เลยเมนูเครื่องดื่มครับอะโวคาโดเบอร์รี่ฮะในแก้วนี้เนี่ยก็จะมีอะโวคาโดกรีกโยเกิร์ตเม็ดแมงลักสตรอเบอรี่ผักปั่นลิ้นจี่นะฮะใช้ผักที่ทางร้านเนี่ยปลูกเองมาปั่นคู่กับลิ้นจี่เหมาะสำหรับเด็กๆที่เริ่มทานผักจะได้มีความประทับใจในการทานผักครั้งแรกรู้สึกไม่ขมนั่นเองครับ
อย่าลืมไปอุดหนุนครับ ร้านหวานกรอบ Farm&Cafe ครับพุทธมณฑลสาย 2 ครับ ซอย 27 นะครับ โปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการไปถึงบอกว่ามาจากรายการเรา รับไปเลยทันที 10% ส่วนลดครับสำหรับค่าอาหารเท่านั้น ตั้งแต่วันนี้ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2566 ครับผม
ติดตามได้ทางช่องทางนี้เลย